สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับ ก็อยู่กับผม KunYUKI เหมือนเดิมนะครับผมนะ แล้วก็วันนี้เราก็อยู่กับเกมเดิมเช่นเคย กับคลิปที่แล้วก็คือเกม Star Wars Battlefront 2 นะครับผมนะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็ยังเล่นกับคนไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่ารอไม่ไหวจริงๆ ก็เราก็ยังไม่เล่นกับบอทเหมือนเดิมนะครับผม ก็เราจะมาเล่นตัวใหม่ที่ไม่เคยเล่นในคลิปที่แล้วนะ แล้วก็คิดว่าน่าจะมาเล่นตัวยิงบ้างสักตัวหนึ่ง ว่าผมก็ไปฝึกมานิดหน่อย ไม่รู้จะช่วยไหม แต่ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับผมนะ อ๋อแล้วก็เรื่องภาพค้างที่คลิปที่แล้วใช่ไหมแล้วก็เรื่องเสียงอะไอเรื่องเสียงอะผมรู้แล้ว คือมันเป็นเพราะว่าโปรแกรมอัดอะมันพยายามจะตัดเสียงน้อยออกไปเว้ย มันเลยเป็นอย่างนั้นเว้ย ก็ต้องขออภัยแล้วกันนะครับผมนะ มันก็แลกกับไม่มีเสียงน้อยอะมันก็อาจจะมีเสียงหายไปบ้างบางช่วง แต่เท่าที่ผมดูมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับผมนะ มันก็ไม่ได้หายไปแบบไม่รู้เรื่องอะไรนะครับผมนะ ส่วนเรื่องภาพเนี่ยผมแก้แล้วนะ ผมลอง test แล้วด้วย คือไอตอน test อะมันไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าเราอัดไปแล้วเนี่ยแล้วลงไปเนี่ยมันมีปัญหาอีกเนี่ย ก็ขออภัยจริงๆนะครับผมนะนั่นเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆผมไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันถ้าแบบนั้นนะครับผม มาเดี๋ยวเรายังไม่เคยเล่นนาบูใช่ไหม ดาวนาบูน่าจะยังไม่เคยนะ มาเดี๋ยวลองอันนี้ Galactic Republic อันนี้มันฝั่งดีนะ Republic โอเค เดี๋ยวรอไปเล่นเรย์ไหมยังไม่เคยเล่น Free for all โอเค ถูกต้องละ ปรับถูกต้องละ มาเรอ๋อมันจะเคยลองไปนิดหน่อยนะ นิดหน่อยนิดหน่อย ก็จำไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร มีการอะไรบ้าง เรแต่ผมก็ยังชอบนะ มันสวยดีนะตรงนี้ การ์ดตรงนี้สวยนะ ผมว่าสวยดีนะ มันทำเหมือนเป็นการ์ดสะสมเลยอะ Extra Dot Ability Charge but her Stamina ลดเร็วขึ้น เพิ่ม Insight ไปแล้วกัน โอเค นี้น่าจะดี ลองเอานี้ออกดิ เป็นอื่นบ้าง Ray receive less damage while charging forward dash ท่าเหรอ Deal more damage with dash strike Inside reactive เอานี่กันพุ่งแล้วแล้วได้รับ damage น้อยลงนะ เหมือนเรจะมีท่าพุ่งปะ
I can handle myself.
น่าจะเป็นคิวปะหรือท่าอีวะท่าพุ่ง เอ๊ะอันนี้เหมือนเป็นท่าฟอร์สอ๋อเป็นเราเหมือนเราเคยลองแล้วนี่หว่าเรใช่ไหม อ๋อไม่แต่ผมยังไม่เคยอัดคลิปนี่หว่ายังผมเคยลองไปหน่อยหนึ่งเว้ย วันนี้มันท่าเห็นศัตรู เฮ้ยเดี๋ยวเราคิวอ่ะอ๋อคิวเป็นท่าพุ่งเดี๋ยว แล้ว F อะไรวะ ใช้ฟอร์สอ๋อ F ใช้ฟอร์ส ทำอะไรตายแล้วมันเกิดใหม่ได้ ปล่อยตายไปเถอะ เนี่ยมันจะทำให้เหมือนเราเห็นศัตรู แต่ตรงนี้มันไม่มีศัตรูในรัศมี มันก็เลยไม่เห็นนะครับ แล้วฟอร์สของเรมันทำอะไรได้วะให้หยุดชะงักเฉยๆหรอ
They can't be far. There's danger.
เอ้ยนี่อันนี้ไงนี่ไงเห็นนะ นี่ไม่ต้องใช้ก็ได้ไอเบได้เห็นอยู่แล้วไง แน่ๆเห็นไหมมันจะเห็นมันขาวๆ
Want to turn away.
อ๋อมันทำให้หยุดเฉยๆเหรอใครยิงวะ อ๋อไม่ใช่ ยิงจากไหนวะอ๋อนี่ อัดไหลเล่า เฮ้ยเดี๋ยว แล้วมันท่ามันพุ่งไปเฉยๆนี่มัน <laughs> มันดูไม่ดีนะมันดูพุ่งไปโง่ๆอย่างเลยอะ ท่ามันดูไม่ดีเลยนะ หยุดเลยหยุด ไปเฮ้ยใครยิงวะ
I can feel them.
โอ้โหนี่ไงแล้วเพื่อนนะ ทำไมเพื่อนมันไม่ยิงอะ ทำไมบอทนายไม่ยิงอะ ไอ้โหวันเลมันเก่งวะเนี่ยมันได้เรื่องไหมเนี่ยเร มันท่าพุ่งมันดูเนี่ยมันพุ่งไปอย่างเงี้ย มันได้เรื่องไหมเนี่ยท่านี้ โอ้ยเดี๋ยวหยุดก่อน มันพุ่งไปแบบ พุ่งเหมือนพุ่งไปให้เขายิงอะ ท่าพุ่งมันดูโง่มากเลยนะคือ เนี่ยนะ ถ้าพุ่งไปแล้วมันไม่ฟันด้วยนะ แล้วไงวะเราพุ่งไปทำไมไง พุ่งไปแล้วมันพุ่งไปเฉยๆมันพุ่งไปถึงโดนศัตรูมันก็ไม่ฟันนะ ทำไมวะ
Where are you?
เฮ้ยผมเห็นศัตรู หยุดเลย
I won't.
มันได้เรื่องบอกว่าเลเนี่ย เป็นนางเอก แท้ๆเวเนี่ย
I guess we're a team. There! There!
ถึงนี่ก่อน ยิงจังเลยอันนี้พุ่งเข้าไป มันก็น้อยมันก็วิ่งเร็วขึ้นเหรอวะ โอ้ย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  เฮ้ยใครยิงระเบิดใส่เราวะเดี๋ยว โอ้ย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 โดนลุมโดนลุม
They're out. Stop it!
ไม่ตายเอาไม่ตายวะ มันดูไม่ได้เรื่องเลยวันเล เอาไปไหนแล้วเด็ก3ตัวเนี่ย เพื่อนยิงจากตรงไหน นี่ไง อะไรเราไปกดปิดท่าเดี๋ยว จะกดฟอร์สกดผิด <laughs> เพราะว่าดูไม่ได้เรื่องว่ะเลย ไอ้เหี้ยผมเกลียดท่าพุ่งมันมากเลยท่าพุ่งมันดูแบบโคตรโง่เลยนะ <laughs> เนี่ยมันถือดาบแล้วแบบพุ่งเข้าไปแบบ พุ่งเข้าไปโง่ๆอะ ว่าแบบว่าเลมันยังไม่ได้ฝึกอะไรงี้วะมันเราไม่ เก่งอะลุกมันเป็น master แล้วไง เหรอวะ เนี่ยแต่นี่มันเกมด้วย แต่นี่มันเกมด้วย จักคู เคยเล่นยังวะจักคูเนี่ย โอ้ยเราเดสใน Star Killer น่าจะยังไม่เคยเล่นนะมันมีหลายด่านเลยเนี่ยนะ Star Killer แล้วกันFirst Order ไปเล่นไคโลเรนไหม ไคโลเรนยังไม่ได้ลองเลยนะ เนี่ยไคโลเรน มันน่าจะมีถ้าเวอร์ชันแบบถอดนะแต่มันน่าจะมีแหละแต่ว่ามันปรับในนี้ไม่ได้นะ เวอร์ชันแบบถอดหน้ากากอะมันจะเห็นหน้าไง Kylo Ren can live longer เมื่อ Kylo Ren is close another will receive less damage support อะ If Kylo Ren feed more than มี feed longer มีท่าฟีดนี่ทางนั้น ลองใส่นี่ไหมกัน ฟีดได้ไกลขึ้น Kylo Ren deal more damage with อ่ะนี่ละ เหมือนจะเป็นท่าของมันนะครับผมนะลองดู
The blood of Vader flows through me.
ท่าบีบคอ F
Worthless.
อะไรมันคือมันฟอสอะไรอะ เราคิวอะ ใครยิงวะ อ๋อนี่ไง อ๋อ เหมือนฟอสที่บอกว่า ใช้แล้วก็แบบว่าเหมือนบีบคอ แล้วถ้า F ทำอะไรวะ ไปไหนมาหน่อยดิบอทมาให้ตบหน่อยดิขอลองหน่อย อ๋อฟีด อ๋อมันฟีดแล้วมันพุ่งเข้าไปฟันได้ เฮ้ยใจเย็นอยู่วะ
You will not die well.
อ๋อถ้าไม่ฟีดมันพุ่งขึ้นไปไม่ได้นะมันเราต้องฟีดก่อนมันถึงจะพุ่งไปได้ โอ้ยทำไมวะ นี่ก็ไม่ดีดิ เฮ้ยโหเราอยู่ในฐานมันเลย
Do you know what I am?
มันต้องใช้ฟีดก่อนแล้วมันถึงจะพุ่งไปได้ เอาแล้วมันจะดีเหรอวะ
Witness power.
อ๋อแต่ไคโลเรนนี่มีท่าฟอสสองท่าเลยนะ ฮิวฮิวฮิว เฮ้ย ไปแล้ว ฟีดฟีด เนี่ย มันต้องฟีดก่อนแล้วค่อยพุ่งเข้าไป มันหลอยมันหลอยมันหลอย ยิงไม่ได้ ไปเรา
Submit.
เออโอเคโอเคแต่ถ้าพุ่งมันดูรุนแรงนี่นะแล้วไกลด้วย เออดูได้เรื่องกว่าเรได้เรื่องกว่าเรเยอะเลย แล้วมันอยู่ข้างในกัน อ๋อไม่ใช่นี่มันไอ ฉากมันเป็นฉาก อะไรเงี้ยตามเพื่อนไป ตามบอทไปตามบอทไป เอามันไปไหนแล้วไวยังอะ
I can feel them. Desperate and afraid. The Force is strong.
เฮ้ย โอเคโอเค
Not.
<laughs> มีสับสนปุ่มนิดหน่อยนะครับผมนะ ปกติผมไม่ค่อยได้เล่นเกมในคีย์บอร์ดนะ จริงแล้ว เอา พวกมันเหรอเนี่ยเราก็เดินคู่กันมา ปกติผมเล่นแต่พวกเกมแบบว่าเกม RPG JRPG อะไรเงี้ยมันใช้จอยเล่นอย่างเดียวครับผมไม่ค่อยได้ใช้คีย์บอร์ดเล่นนะครับผมนะ มันเลยมีว่าสับสนปุ่มบ้างนะผมเป็นนะ
They're plotting something.
ไม่รู้ใครเป็นบ้างนะผมมาใช้จอยเล่นเกมบ่อยเว้ยแล้วพอผมมาจับ ใช้คีย์บอร์ดเล่นเกมอย่างเงี้ยมันงงปุ่มนะ บางทีผมยังต้องแบบว่าต้องไปดูก่อนอะ ต้องก้มไปดูก่อนกดอะ เข้าใจ feel วะ
Witness power.
โอ้ยสีนี้ก่อน ไหลแล้ว
Helpless.
ยามันก็ไกลเอาเรื่องนะ เราตามบอทไปว่ะ ตามบอทไปดิ ตามจุดฟ้าๆในแมปไป มันก็พอจะเล่นมันอยู่นะก็สนุกกว่าเลยอะ เอามันหลบมุม
Die well.
หลบมุมเหรอ หลบมุมทำไม อุ้ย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  ยิงไม่ได้ ยิงวะทีนี้ ฝั่งนู้นเหรอเฮ้ยใครวะ เหลือตัวเดียวโน่นโน่นโน่นอยู่ไม่เห็นละ หลังประตูนั่น ไหลแล้ว เอ้าทำไมมันใช้ฟอร์สไม่ได้ ไปใช้ฟอร์สแล้วไปตายปีนี้ กดไม่โดนเหรอ ไม่โดนเนี่ยวะ ไม่เป็นไรแล้วจบแล้วนะครับผมนะ บอกว่าจะลองเล่นตัวยิงตัวหนึ่งแต่ไปเล่นอะไรดีวะ ผมเคยไปเล่นฮานโซโลอยู่นะ กับแลนโดอ่ะ เราลองแบบว่าคลิปนี้ลองแบบว่า ฮานโซโล error อะไรวะ ไม่เป็นไรเราเล่นคนเดียวอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเคยลองแล้ว เอ้ยอันเนี้ยดาวอันเนี้ยภาค8ดาวหิมะใช่ไหม อยู่มันอยู่ดิสแทนดิ โหลดเสร็จแล้ว มาฮานโซโล มาเอาเนี่ยแหละ เดี๋ยวนะมีอะไร อ๋อ คิว ระเบิด
Captain of the Millennium Falcon.
ก็มี F ชาร์จผมจำได้อยู่ F ผมไม่รู้ว่าชาร์จแล้วมันเหมือนมันติดสตันมั้งผมจำไม่ผิดนะ ไปลองใช้ดูเดี๋ยวรู้อะตามเพื่อนไป เฮ้ยใครวะ เอายิงมาอย่างไหนวะ นี่ระเบิดมันกดได้ จำได้ แต่ตรงกิ้มหลบบ่อยเนี่ยวะถ้าเป็นตัวปืนอะ นี่ เฮ้ยมันบูบ้างไม่ได้วะบอลแต่ว่า <laughs> มันปืนนะผมยิงไม่แม่น อุ้ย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 
Stick with me.
ระเบิดระเบิดมันดีมากเลยนะฮานโซโลมันจะกดแล้วกดได้เลยอะ มันใช้ได้2ทีด้วยเหรอ อ๋อ นี่ ไม่ชินเลยเว้ย ไม่พอไหวอยู่ ไหนลองพุ่งเข้าไปชาร์จมันหน่อยดิถ้ากด F กด F ชาร์จ ไหนวะ นี่ไงมานี่มานี่ ไงอะชาร์จแล้วไงวะ อุ้ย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  ชาร์จแล้วไงวะ เหมือนมันชาร์จมันไม่เห็นจะมี damage อะไรเลย แต่ระเบิดดีมากเลยผมชอบว่ะ มันปาแล้วมันกดแบบกลางอากาศได้เลย นี่ต่อย อะไรเราปืนไม่ต้องใช้ต่อยเฮ้ยใครยิงวะ จะตาย จากไหนวะ โอ้นี่ไง ข้างหลังเหรอ โอ้นี่ไง ใส่ไวกดไวไปเหรอวะระเบิด นี่มันหามาเลยอ่ะมันมีสองฝั่งเลยอ่ะ ตามเพื่อนวะ เออถ้าเป็นเจไดเนี่ยพุ่งเข้าไปฟันแล้วเวยเนี่ย โอ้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  นี่แน่ เด่นออกมานี่ เปลี่ยนอารมณ์ดิ เฮ้ย เห็นนะ ไม่งั้นแต่กูยิงไม่แม่นอ่ะ โอ้ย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  ระเบิดไปกิน ถ้าช้ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลย คือผมใช้ไม่เป็นวะคือผมพุ่งเข้าไปแล้วมันไม่เห็นทำอะไรเลยผมพุ่งเข้าไปแล้วผมก็พุ่งเข้าไปต่อย มีปืนไม่ต้องใช้ขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยเอา มาแล้วก็ไม่ไงเรา เอ้ยเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น เมื่อกี้มันกดปืนกลอยู่
You need me, you yell, all right?
นี่นะ มันกดปืนกลอยู่หนีไม่ทัน เฮ้ยเดี๋ยว ไปใครยิงวะ โอ้ย โอ้เดี๋ยว หลอยหลอย หลอยเหรอ ได้เดี๋ยวก็มันไปอีกแบบอยู่นะ ก็ได้อยู่ แต่มันยากกว่าเล่นเป็นเจไดไง เล่นพวกที่มันมี lightsaber มันง่ายกว่า แล้วพุ่งเข้าไปฟันไง เฮ้ย เฮ้ย อ๋อชนะละทำไมยิงไม่ติด ก็พอได้อยู่นะ พอได้อยู่ แต่ว่า ชอบเป็นแบบเป็น lightsaber มากกว่า โอ้ยฟันมันกว่านะ แต่ว่ายิงก็ได้อยู่นะครับผมนะ ก็เปลี่ยนอารมณ์ดิ มันก็ได้อยู่ แต่ว่ามันก็ต้องปรับตัวนะ มันก็ยิงไม่แม่นนะ แต่ก็ไม่แย่นะครับผมนะ มันก็มันไปอีกแบบนะ ก็มันไปอีกแบบดิ โอเคก็ เดี๋ยว part นี้ผมขอพอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ก็ถ้าใครชอบเนี่ย ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไว้ได้นะครับผม ส่วน part หน้านี่ ผมกล่าวว่าเดี๋ยวเราจะลองเล่นแบบฮีโร่ปะทะฮีโร่ไหมเรายังไม่เคยทำกันเลยใช่ไหมผมก็ยังไม่เคยเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับผมนะว่ามันจะเป็นไงแล้วระหว่างแบบ เราก็เล่นเป็นฮีโร่ปะทะฮีโร่อะลุคปะทะดาร์ธเวเดอร์อะไรเงี้ย เผื่อมันจะสนุกนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาลองกัน โอเคก็สำหรับ part นี้ก็ bye bye แล้วเจอกันครับผม จุ๊บจุ๊บ